สวัสดีค่ะ นักเรียนป สี่ทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ในวันจันทร์เราจะเรียนกันเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ สำนวนคืออะไรเราไปดูกันค่ะ สำนวนหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงด้วยความคมคายสละสลวย ใช้คำพูดสื่อสารกันนะคะ มีความหมายเป็นใน มีความลึกซึ้งมักเป็นคำที่เราเปรียบเทียบ มีการเปรียบเทียบนะคะ ตัวอย่างของสำนวนนะคะ ก็เช่นหัวหกก้นกวิดเห็นไหมคะ คืออาการที่ซนเล่นไปตามความพอใจไม่ต้องเกรงใจใคร เช่น เด็กคนนี้ไปหัวหกก้นกวิดที่ไหนมา อันนี้ตัวอย่างของสำนวนนะคะ คำพังเพยคืออะไร คำพังเพยก็หมายถึงถ้อยคำที่แสดงความจริง ไม่ได้สอนโดยตรงให้ตีความหมาย มีความหมายทำนองติชม การเปรียบเทียบและให้ข้อคิดในการปฏิบัติ สรุปคำพังเพยก็คือ การเป็นคำที่ใช้เปรียบเทียบ เวลาสอนก็มีการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งให้เห็นอย่างชัดเจน เรียกว่าคำพังเพยค่ะ ตัวอย่างคำพังเพย คางคกขึ้นวอ เป็นการเปรียบเทียบคนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดิบได้ดี ลืมตัวลืมกำพืช ลืมชาติกำเนิดตัวเอง ดูถูกเหยียดหยามสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นนะคะ เคยเป็น นี่คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะ คนต่ำต้อยว่าคางคกขึ้นวอนะคะ พังเพยเป็นการเปรียบเทียบให้นักเรียนจำเอาไว้นะคะ สุภาษิต หมายถึงถ้อยคำที่กล่าวเป็นทำนองให้ข้อคิด คติสั่งสอนเพื่อให้กระทำความดีละเว้นความชั่ว นักเรียนจำเอาไว้ค่ะ พังเพยเปรียบเทียบสุภาษิตสั่งสอน พังเพยคำพังเพยเปรียบเทียบ สุภาษิตสั่งสอนไปดูตัวอย่างค่ะ นะคะ สั่งสอนว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เห็นไหมสั่งสอนว่าหากมีความพยายามในการทำงาน ก็ย่อมจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำอย่างแน่นอนนะคะ พังเพยเปรียบเทียบนะจำไว้นะคางคกนะ กับคนยากจนนะ คนฐานะต่ำต้อยนะจำนะ ส่วน คำ สุภาษิตเป็นการสั่งสอนเห็นไหมสั่งสอนว่าให้มีความพยายามก็จะประสบความสำเร็จจำไว้นะคะ อ่ะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยกันนะคะอ่ะครูทบทวนก่อนที่จะไปดูตัวอย่างสำนวนจำไว้สำนวนเป็นถ้อยคำที่มักมีการเปรียบเทียบสำนวนก็เปรียบเทียบนะคะสุภาษิตสั่งสอนพังเพยก็เปรียบเทียบสำนวนกับพังเพยคือเป็นข้อความที่สละสลวยมีการเปรียบเทียบส่วนสุภาษิตเป็นการสั่งสอนนะคะจำไว้นะสั่งสอนเช่นให้มีความพยายามถ้าเปรียบเทียบ สำนวนกับคำพังเพยคือเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบเปรียบเทียบคางคกกับคนที่มีฐานะยากจนฐานะต่ำต้อยแล้วได้แล้วได้ดีบอกขึ้นวออย่างนี้คือก็เป็นการเปรียบเทียบหัวหกก้นกวิดก็เป็นการเล่นแบบ ลืมตัวลืมตัวเองเลยไม่หัวไม่ว่าหัวหรือก้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่สนใจทั้งนั้นขอให้ได้เล่นอันนี้คือเปรียบเทียบนะคะจำไว้นะสำนวนกับคำพังเพยเนี่ยเปรียบเทียบเป็นถ้อยคำที่ เป็นถ้อยคำที่ใช้เปรียบเทียบส่วนสุภาษิตเป็นถ้อยคำที่ใช้สั่งสอนให้ทำหรือไม่ให้ทำนะคะส่วนใหญ่ก็ไม่ให้ทำแหละค่ะ ตัวอย่างค่ะเกลือเป็นหนอน หมายถึงญาติมิตรสามีภรรยาบุตรธิดาเพื่อนร่วมงานหรือคนในบ้านคิดคดทรยศ อ่านะคะเขาเรียกว่าไส้เป็นหนอนก็ว่าได้บางคนนะคะก็คือมีคนคิดไม่ซื่ออยู่ในครอบครัวในที่ทำงานเดียวกันเดียวกันนะคะ ต่อไปเก็บเล็กผสมน้อยนะคะก็หมายถึงเก็บไว้ทีละเล็กละน้อยมันก็จะทำให้เรามีกินมีใช้เองนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะสุภาษิตนะคะ เมื่อกี้นี่เกลือเป็นหนอนก็ต้องเป็นอะไรคะเกลือเป็นหนอนเกลือเป็นหนอนก็ต้องเป็น พังเพยเนาะสำนวนพังเพยนะมีการเปรียบเทียบเนาะมีการเปรียบเทียบค่ะต่อไปแกะดำแกะดำนี่เป็นสำนวนนะคะแกะดำคนที่ทำอะไรผิดเพื่อน ผิดฝูงในกลุ่มนั้นๆคือคนที่ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นนั่นเองสำนวนอันนี้ไก่ได้พลอยเปรียบเทียบไก่ ว่าพอได้พลอยแล้วก็คือหมายถึงได้สิ่งที่มีค่าแต่ไม่รู้คุณค่าจึงไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นพังเพยนะคะ อันนี้กบในกะลาหมายถึงผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อยแต่สำคัญตนว่ามีความรู้มากนี่ก็เป็นพังเพยเปรียบเทียบคนที่มีความรู้น้อยว่าเป็นกบ นะคะอยู่ในกะลานะคะ อ่ะไข่ในหิน หมายถึงของที่ต้องระมัดระวังทนุถนอมอย่างยิ่งอันนี้เป็นสำนวนนะคะ ต่อไปขี่ช้างจับตั๊กแตนหมายถึงการลงทุนมากแต่ได้ผลน้อยนะคะเปรียบเทียบอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเป็นพังเพยนะคะ คบเด็กสร้างบ้านก็เป็นการเปรียบเทียบว่าการทำงานการทำอะไรกับเด็กย่อมไม่เป็นผลเพราะยังอ่อนประสบการณ์เด็กก็จะงอแงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเป็นพังเพยนะคะเป็นคำพังเพยช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ก็ปิดไม่มิดนะคะนักเรียนหมายความว่าความชั่วหรือความร้ายความผิดร้ายแรงที่คน รู้กันทั่วแล้วจะมาปิดบังอะไรเงี้ยคือปิดไม่ให้กฎหมายไม่ให้ตำรวจมาจับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ ดินพอกหางหมูหมายถึงงานหรือสิ่งต่างๆที่ค้างค้างพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทำเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยคือสะสมการบ้านเอาไว้แบบพวกเธอนะห้ามสะสมการบ้านเอาไว้สะสมการบ้านเอาไว้มันเยอะๆเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูเก็บคะแนนและครูเอาคะแนนและครูจะสอบและจะบอกคะแนนครึ่งเทอมและถ้านักเรียนไม่ทำงานไม่มีคะแนนนักเรียนก็เหมือนกับการสะสมเป็นดินพอกหางหมูนะคะ ต่อไปตักบาตรอย่าถามพระหมายถึงจะทำให้ จะทำอะไรแก่ให้อะไรแก่ผู้ใครก็แล้วแต่ อ่ะ เราไม่ควรจะถามหมายถึงจะให้อะไรแก่ผู้ที่เต็มใจรับอยู่แล้วเราก็ไม่ควรจะถามว่าอยากได้ไหม เราจะให้เสื้อเธอเธออยากได้ไหมถ้าจะให้ก็ให้เลยอย่างนี้ค่ะนักเรียน น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรงหมายถึงพูดมากแต่ได้เนื้อสะเนื้อหาสาระน้อยนะคะ ก็จบเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งถ้าสำนวนก็เปรียบเทียบเป็นถ้อยคำดีๆที่เปรียบเทียบสั่งสอนเราให้ทำหรือไม่ให้ทำก็แล้วแต่พังเพยก็เป็นถ้อยคำดีๆที่ใช้เปรียบเทียบอ่าอย่างหนึ่งกับอย่างหนึ่งก็เพื่อจะใช้สั่งสอนเรานี่แหละให้มีคติในการเตือนคนนี่แหละค่ะแล้วก็สุภาษิตก็ใช้สั่งสอนเหมือนกันนะคะสุภาษิตสั่งสอนสำนวนเปรียบเทียบคำพังเพยก็เปรียบเทียบอย่างนี้นะคะนักเรียนเป็นการทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ เรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยแล้วก็ให้นักเรียนดูคลิปอันนี้จบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้านล่างได้เลยนะคะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมคุณครูได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ